ผืนนั้นสวย
สวัสดีค่ะ Good morning everyone. Today I come to ท่าสว่าง Home ท่าสว่าง สุรินทร์ District สุรินทร์ Province วันนี้มาที่บ้านท่าสว่างนะคะ ที่เขาขายไหมกันนะคะ พาคุณแม่มาดูไหมแล้วก็มาช็อปชวนชิมวันนี้ไม่แต่สวยๆเลยเนาะแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
เอาไป 7 บาท
สวัสดีค่ะชมได้ค่ะ
เพราะว่ามันเก็บข้าวพันอะไรมันไม่เสีย
เรามีทุกออนเลย
นั่นแหละใส่อันเนี้ยมัน
เราจะไป
ถ่ายเทได้ดีมันไม่เสีย
ส้มตำหมูบอก เครื่องที่นั่นนะ มันเป็นอันนั้นนี่นะแค่เป็นสิ่งนี้เนาะ
อันนี้คือไหมนะคะ
มันเป็นอะไรนะคะ ได้เหมือนข้าวเลยเนาะ
เขาเก่งนะ หมวกแบบ
โควิดเขาไม่ให้เข้าไปเขาปิด
อืม
ที่เขาทอนะเดี๋ยววันหลังให้เขาทอกันเลยจะบอกว่าแม่เขาเปิดแล้ว
อืม
นี่แต่ที่หนูชอบที่เป็นพื้นสีเขียวแล้วก็ลายดอกออกมาเป็นสีทองแต่ว่ามันจะต้องเป็นลายนพเก้าเดี๋ยวหนูต้องไปดู
อืม
ในคอมแล้วหนูจะก๊อปออกมาให้เขาดูว่าหนูอยากได้ลายนี้
อืม
เออ นั่นแหละก็เลยว่าอยากได้ลายนี้เพราะหนูไปเห็นในงานช้าง
อืม
เออแต่ตอนนั้นไม่มีตังค์
อืม
แต่ว่าถ้ามันซื้อมามันก็ต้องซื้อสองผืนมันซื้อผืนเดียวไม่ได้มันเอามาใส่ไม่ได้
อืม
ทำประกบกันแล้วก็ทำเป็นชุดเดรสยาวนะที่หนูชอบใส่อย่างนั้นน่ะ
อืม
เดี๋ยวเรามาเดินอยู่ท่าสว่างแป๊บหนึ่งนะคะก็ได้ของ2ชิ้นไปละ แล้วก็เดี๋ยวเราต้อง ไปชอบดูอย่างอื่นอีก มากมาย นี่อันนี้ ซื้อของฝากของอะไรแต่นี่เขาจะไลฟ์สดตรงนี้นี่อันนี้ชุดหรูเขาอยู่ข้างบนตรงนี้
อืม
ก็เปิดใหม่ นี่ค่ะ
อืม อุ้ยสวยเนาะ อุ้ยสวยจังเลยผืนนี้
ข้างในเห็นไหม
อ่ะ
เอาไปดูได้ข้างใน
นี่ผืนนี้สวย
ข้างในมีแต่ ลายตะกอเยอะแยะ
โอ้โหแต่ผืนนี้สวย
หรือกว้าง
เนี่ยถ้าเป็นห้องใหม่ต้องทำเป็นร้านแบบนี้แล้วก็แขวนไว้เป็นชั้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 น
อันนี้เป็นผ้าอันนี้เป็นผ้าคลุมเหรอ
เห็นไหม ไม่ไม่เป็นผ้าถุงเราจะเอามาคลุมก็ได้มันอยู่ที่เรา
อืม อืมอืม
มันเป็นผืนขนาดไหนแล้วแต่เราจะเอามาใช้งานอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
แต่ว่าถ้าตอนนี้ทำเป็นผ้าถุงแล้วใส่เสื้อขาวเหมือนหนูนะ
อืมอืมอืม
ก็ใส่เงี้ยแล้วใส่ส้นสูงอ่ะ
อืม
ขึ้นเลยนะ
อืม
อย่างคนมองมาแต่ไกลอ่ะ
อืม
อืม
สวย แล้วโตมีวาสนาดีนะใส่ถุงเงิน30,000 40,000
โอ้